อ่าเกิดเหตุชนแล้วหนีทุกคน โทษทีนะเราไม่ทันได้ใส่หมวกกันน็อกเรากำลังขี่ตามนะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทริปตูดเหล็กขี่ไอ้ดุดันวันเดียวรวดเดียว หนึ่งพันสองร้อย กิโล จากสุไหงโกลกกลับบ้านที่นนทบุรีโดยมีน้ำมันเครื่อง Amsoil ที่จะมาหล่อลื่นน้องดุดันไปในทุกการเดินทางมารอดูกันนะครับว่าในคลิปนี้เราจะใช้ระยะเวลาเดินทางกี่ชั่วโมงจะถึงบ้านตีเท่าไหร่ระหว่างทางจะได้เจอเรื่องราวตื่นเต้นอะไรบ้างและเราจะหลับในระหว่างการเดินทางหรือเปล่าไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไปลุย
ง่วง
เฮ้ยจะแปดโมงแล้วโอ้ย สายแล้วสายแล้ว อ่ะทุกคนอาบน้ำแต่งตัวจัดของเสร็จแล้วนะแล้วตอนนี้คือจะแปดโมงสิบห้าแล้วทุกคนแล้วตอนแรกนะฮะตั้งใจว่าจะล้อหมุนตอนตีห้าครึ่งนะครับอ่ะมาบอกกันก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยบอลอยู่ที่สุไหงโกลกใต้สุดแห่งสยามนะครับที่ฝั่งนราธิวาสนะฮะแล้ววันนี้เราจะทำภารกิจตูดเหล็กขี่ไอ้ดุดันครับรวดเดียววันเดียวไกลที่สุดนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรดังนั้นก็อย่างที่บอกไปตั้งใจจะตื่นแล้วลุยตอนตีห้าครึ่งฮะแต่ว่าวางโทรศัพท์ไปแป๊บเดียวนะฮะหลับยาวมาตื่นอีกทีก็จะแปดโมงแล้วอย่างที่เห็นนี่แหละฮะคือเรื่องของเรื่องครับก่อนหน้านี้ฮะเราล้ามากกับการขี่ไอ้ดุดันรอบประเทศไทยแปดวันนะครับ เจ็ดพัน กิโลเลยทีเดียวทุกคนแล้วตอนนี้ร่างกายแทบจะแตกสลายเมื่อวานพักไปหนึ่งวันแบบเต็มๆนอนยาวๆเลยนะกันนั้นแม้จะนอนสี่ทุ่มนะครับก็ยังตื่นเจ็ดโมงกว่านะทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าไปลุยกันดีกว่าครับมาดูกันนะว่าวันนี้เนี่ยเราจะขี่ไอ้ดุดันนะครับถึงบ้านกลับไปหาหวานใจจะถึงตีเท่าไหร่นะครับค่าน้ำมันกี่บาทและระหว่างทางจะได้เจอเรื่องราวอะไรบ้าง <laughs> เราจะสุดท้ายจะล้าจนต้องพักระหว่างทางหรือเปล่านะฮะไปครับไปลุยกันครับผม ลุย
ก่อนที่เราจะล่ำลาสุไหงโกลกนะทุกคน เดี๋ยวคุณจะไม่เชื่อว่าผมอยู่สุไหงโกลกอ่าไปฮะเราไปเวียนกันที่ด่านชายแดนรอบนึงก่อนแล้วกันทุกคน เพราะว่าตอนขาที่เรามาที่นี่ฮะขากลับเรามาถึงตีสามทุกคนด่านปิดนะ อ่ายังไม่ได้ไปอ่าถ่ายรูปป้ายเลยเดี๋ยวแวะไปถ่ายรูปป้ายกันสักหน่อยฮะก่อนอำลาสุไหงโกลก อยู่ใกล้ๆนี่แหละฮะ
และนี่ก็คือด่านชายแดนสุไหงโกลกนะทุกคนใต้สุดแห่งสยามนะครับที่นราธิวาสไปห้าภารกิจ หนึ่งพันสองร้อย โลและตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วครับผมอ่ะลุย
ไปลุยพันสองร้อยโลล้อหมุนเกือบเก้าโมง นับไปเก้าโมงแล้วกันทุกคนไปฮะลุย
อ่าเกิดเหตุชนแล้วหนีทุกคน โทษทีนะเราไม่ทันได้ใส่หมวกกันน็อกเรากำลังขี่ตามนะกำลังกินข้าวอยู่เมื่อกี้แวะกินข้าวแป๊บนึง เฮ้ยจอดจอดจอด ชนแล้วหนีนี่ ชนนี่กลับครับกลับครับกลับฮะกลับนะฮะ ตามผมมานะฮะ อ่ะ มาแล้วมาแล้วเราก็ไปจอดที่เดิมเราต่ออ่ะดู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  อ่าอ่าอ่ายินดียินดีไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรข้าวข้าวยังกินไม่เสร็จเลยอ่าโอเคอันไหนคนเจ็บเป็นไรไหมอ่ะ
เจ็บค่ะหนูค่ะ
ฮะอ๋อนี่ทุกคนอันนี้ฮะรถล้มแบบนี้ฮะอ่านี่ครับ ฮะ ไหนคนเจ็บเป็นไรไหมอ่ะ
เป็นพี่เป็นพี่กำลังโทรหาแล้วพี่น่าจะช็อกอยู่พี่เลือดออก
อ๋อ อุ้ย อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วอุ้ยทุกคนโทษทีนะให้ดูไม่ได้นะฮะคนเจ็บตอนนี้คนเจ็บอ่าลืมตาอยู่นะแต่ว่าน่าจะหัวฟาดนะครับน่าจะไม่ได้อ๋อไม่รู้เขาใส่หมวกกันน็อกไหมทุกคนอ่าตอนนี้อุ้ยผม ใจสั่นมากเลยทุกคนเรียกเรียกรถพยาบาลแล้วเนาะ อ่าโอเคครับอ่าคู่กรณีเราก็ตามมาแล้วทุกคนอ่าช่วยได้แค่นี้นะฝากไว้นะอุบัติเหตุนะครับยังไงระมัดระวังนะฮะอ่าขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับเรามีตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย อ่าทุกคน เรามีตังค์เดี๋ยวนะ อ่าให้หมดกระเป๋าเลยแล้วกันแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยเอาไม่รู้เท่าไหร่อะสองสามพัน อ่าผมผมผมขอช่วยโทษทีนะครับอันนี้ อ่าพอพอได้อยู่นะอันนี้ อ่าแบบครับฝากด้วยนะครับฝากดูแลด้วยอันนั้นฝากจ่ายค่าโรงพยาบาลเท่าที่ช่วยได้
ไม่ได้หนีนะขี้
เมื่อกี้จังหวะเราก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันปัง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 แล้วไปเลยแต่ว่าอ่าเขาเข้าใจว่าคือเบียดรถเก๋งก็น่าจะไปชนรถเก๋งอ่าเราไม่ได้เห็น
แต่ว่าไม่ได้โดนรถผม
อ๋อแล้วเขาก็บอกรถกระบะรถกระบะผมก็วิ่งผมก็ตามไปก่อนเลย
ไม่ได้โดนรถผมสักนิดนึง
อ่าโอเคอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นะทุกคนโทษทีโทษทีเข้าใจผิดอันนี้เราเราเราแก้ต่างอ่าอันนี้เป็นพยานเขาน่าจะไปเฉียวกับรถเก๋งแล้วเราพอดีชาวบ้านก็บอกว่าเฮ้ยรถกระบะรถกระบะเราก็ตามคนนี้เลยแต่ว่าตอนนี้เขาอาอาสาเอาเอาไปช่วยคน
ได้ได้นั่งหน้าไปเลย
อ๋อโอเคงั้นขอบคุณมากโทษทีนะโทษที ครับผมโอเคอ่ะเราก็เข้าใจผิดเพราะว่าชาวบ้านเขาก็บอกเฮ้ยรถกระบะรถกระบะเราก็ตามรถกระบะเลยคืออันนี้ฮะก็ตอนนี้ครับเจ้าของรถเก๋งเขาอยู่ตรงนี้แล้วมันเกิดจากจังหวะที่ตรงนี้ก็เป็นยูเทิร์นแล้วก็เป็นจังหวะของอุบัติเหตุนะครับอันนี้ก็คือว่าท้ายที่สุดนะครับก็จะมีการเสียหลักแล้วก็เหมือนพี่ผู้ชายนะครับเขาก็อาจจะขับมาด้วยความเร็วนะครับพอมันมีการโค้งยูเทิร์นเสียหลักนะครับก็เลยทำให้หัวฟาดนะครับแล้วจริงๆอ่ะมันไม่น่าจะรุนแรงถ้าหากพี่เขาใส่หมวกกันน็อกแต่ว่าดูแล้วเขาไม่ได้ใส่หัวก็เลยฟาดพื้นก็เลยรุนแรงนิดนึงจริงๆสถานการณ์นะอาจจะเป็นแค่แบบเสียหลักธรรมดานะครับแล้วก็ชนรถเก๋งก็ไม่ได้ชนหนักทีนี้เนี่ยเจ้าของรถเก๋งเขาก็อยู่ตรงนี้แล้วฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือผมแค่อยากจะมาอธิบายว่า สถานการณ์นะครับ
ไม่ได้มีการหนีนะครับไอ้ที่เราตามรถกระบะก็คือเป็นการเข้าใจผิด ซึ่งพี่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะถูกชนเขาก็ไปตามปกติอยู่แล้ว เราก็เลยอ่ะมาแก้ข่าวให้นิดนึงแล้วตอนนี้คนที่ขับรถเก๋งนะครับเมื่อกี้เขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับเนี่ยฮะก็ยืนอยู่ในกลุ่มนี้แหละฮะเขาก็มาคอยช่วยเหลือดูแลนะครับไปครับเดี๋ยวเราจ่ายตังค์แล้วก็เดินทางต่อ
ถึงแล้วหาดใหญ่ ไป service รถกันครับผม อ่าทุกคนก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์ Honda Big Wing หาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ฮะทุกคนเราได้ระยะพอดีนะครับ รถเราขี่มารอบประเทศนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเข็มไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อยสิบเอ็ดโลฮะก็ได้ระยะที่เราจะต้องดูแล service รถอย่างที่เห็นฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราต้องใช้ของที่ดีมีคุณภาพนะเพราะว่าการขับขี่เราชีวิตฝากไว้อยู่บนท้องถนนฝากไว้อยู่กับมอไซค์ดังนั้นอะไรที่อัปเกรดให้มีคุณภาพได้ทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งตัวรถนะครับหรือว่าตัวโช้คนะครับโช้คของเราก็ใช้ของที่ดีมีคุณภาพชุดโซ่สเตอร์นะฮะและอันนึงที่เป็นหัวใจนะครับของมอเตอร์ไซค์นั่นก็คือตัวน้ำมันเครื่องซึ่งตัวนี้ฮะตอนที่เราใช้มา หนึ่งพัน กิโลแรกเป็นน้ำมันเครื่องเกรดทั่วไปบอกได้เลยว่าร้อนขามากนะฮะด้วยความที่เป็นบิ๊กไบค์แต่ว่าพอเราเข้า service นะครับตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลนะฮะมาจนถึงตอนนี้เราใช้น้ำมันเครื่องของ Amsoil ทุกคนซึ่งบอลใช้ในรถเวฟด้วยบอกได้เลยอันนี้ฮะน้ำมันสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากอเมริกานะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าขี่กับเวฟเนี่ยครับไม่ร้อนขานะครับเราหวดไกลๆนะฮะมั่นใจซึ่งพอมันเป็นบิ๊กไบค์ฮะมันต้องใช้ถึงสามกระปุกนะฮะเราเคยใช้ที่ศูนย์พิษณุโลกนะฮะศูนย์นั้นมีแต่ว่าอันนี้เราสั่งซื้อมาเองนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงฮะไปซื้อออนไลน์ใช้โค้ดลดโปรโมชั่นอ่ะอันนี้แล้วก็มีช่างด้วยพี่ช่างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อันนี้พี่ช่างบอยใช่ไหมฮะ
ช่างบอยครับผม
พอดีผมมีเพื่อนแนะนำมาว่าให้มาเปลี่ยนที่นี่เพราะว่าเห็นว่าช่างบอยได้รับรางวัลด้วย
อ่ารางวัลที่สามครับ การแข่งขันฝีมือช่างระดับประเทศครับ
อ๋อระดับประเทศเลยบิ๊กไบค์อ๋อได้ที่สาม
ไปครับ ใช่ครับ ได้ที่สาม
เนี่ยฮะมั่นใจฮะทุกสิ่งอย่างต้องมีคุณภาพนะครับทั้งรถนะครับอุปกรณ์ติดรถน้ำมันเครื่องก็มีคุณภาพแถมได้ช่างบอยนะฮะที่เป็นช่างระดับประเทศนะครับอยู่ที่ศูนย์เนี่ยฮะหาดใหญ่งั้นผมฝากช่างช่วยเปลี่ยนให้ด้วย
ได้ครับผมเนี่ย
นะครับฝากเช็คโซ่เช็คเบรกเช็คทุกสิ่งอย่างเลย
ได้ครับที่พร้อมใช้งานคนละประเทศครับ
ไปหวดรอบประเทศมา อ่าฮะแล้วเดี๋ยวผมจะต้องหวดต่อจากหาดใหญ่ไปนนทบุรีอีกไกล
ครับผม
ฝากความปลอดภัยของผมไว้ที่ช่างด้วย
ได้ครับยินดีครับผมพี่
อ่ะผมผมไปนั่งรอที่ห้อง
ห้องรับรองได้เลยครับชั้นสามได้เลยครับขอบคุณครับ
อ่าได้ฮะ เรื่องขอบคุณครับผมฝากด้วยนะทิ้งไว้เลยนะ <laughs> โอเคเรื่องของเรื่องฮะทุกคนมาศูนย์เนี่ยฮะศูนย์ใหญ่โตนะครับแล้วก็มีห้องรับรองนะครับที่ใหญ่โตโอ้ยโดนแอร์โอ้ยสบายทุกคนอ่านี่ฮะห้องรับรองอ่าสวัสดีจ้าพี่ขอใช้เสียงหน่อยนะ โอ้ยทำไมพนักงานที่นี่น่ารักจังเลย <laughs> ห้องรับรองอยู่ตรงไหนจ๊ะ อ๋อขึ้นชั้นสามนะอ๋อขอบคุณครับเอาบ๊ายบายกล้องหน่อยเลย <laughs> ขออนุญาตนะหวานใจ <laughs> โอเคไปฮะไปนั่งตากแอร์เล่นกันโอ้โหใหญ่โตกว้างขวางนะทุกคนแอร์เย็นฉ่ำเลยครับผม ห้องรับรองแอร์เย็นโคตรใหญ่ทุกคนแถมวิวดีด้วยนะเป็นห้องกระจกนะครับดูวิวด้านนอกนะอ่าในระหว่างที่ให้ช่างเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับให้เจ้าดุดันนะเพื่อที่จะได้หล่อลื่นเครื่องยนต์ได้แรงนะครับไปได้เต็มประสิทธิภาพนะครับตอนนี้เราก็มานั่งตากแอร์ซึ่งอย่างที่บอกไปทุกคนถ้าหากใครติดตามจะเห็นว่าเวลาบอลใช้สินค้าหรือ product ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่บอลใช้เองใช้จริงและใช้อยู่อย่างเดียวจนเรามั่นใจว่าดีจริงเราถึงกล้าเอามาบอกต่อโดยเฉพาะน้ำมันเครื่อง Amsoil นะฮะ โฟร์ ที Performance นะฮะอันนี้บอกได้เลยเราใช้มาเกือบปีแล้วฮะในไอ้เจ้าเว็บบึกบึนนะขี่ไปทุกร้อยเอ็ดเจ็ดย่านดอยนะหวดบางทีอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับขนาดรถหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะหวดไกลๆยาวๆบางวันแปดร้อยโลเก้าร้อยโลพันโลก็เคยมาแล้วฮะและสิ่งที่เห็นได้แตกต่างเลยคือทันทีที่ใช้น้ำมันเครื่อง Amsoil จากเดิมที่ใช้แบบแบรนด์อื่นๆทั่วไปแบบปกตินะพอใส่อันนี้ฮะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับไม่ร้อนขาอย่างเห็นได้ชัดความร้อนจากเครื่องยนต์ลดลงทีนี้พอความร้อนจากเครื่องยนต์ลดลงนะระบบการทำงานของเครื่องยนต์ด้านในฮะมันก็จะลื่นไหลที่เปรียบเสมือนหัวใจเราเนี่ยฮะพอเครื่องยนต์มันลื่นไหลมันก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพทำงานดีเครื่องยนต์ smooth นะครับไม่ดับนะครับทำให้เวลาเราขับขี่ในยามค่ำคืนเราไว้ใจวางใจได้สตาร์ทปุ๊บติดง่ายนะครับแล้วค่ำมืดๆนะฮะมันไม่ดับนะครับฉะนั้นอันนี้บอกได้เลยไว้ใจง่ายและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆเลยฮะอันนี้ครับน้ำมันเครื่อง Amsoil บอลไปเจอเจ้าของที่เขานำเข้ามาขายในประเทศไทยเขาขี่รถบิ๊กไบค์ฮาร์เลย์เหมือนกันฮะแล้วเขาไปทดลองใช้น้ำมันเครื่อง Amsoil แล้วเขาเห็นว่าดีจากอเมริกาเขาก็เลยเฮียเขาก็เอามาใช้ต่อแล้วเอามาขายด้วยและไม่แค่นั้นฮะมีช่างฟอนที่ทำรถบิ๊กไบค์ให้เรานะครับช่างฟอนคิดดูฮะขายน้ำมันเครื่อง Amsoil ทั้งร้านแบรนด์เดียวเลยครับและเราเองนะฮะที่เอามาทดลองใช้ก่อนจนเห็นว่าเฮ้ยมันดีจริงกล้าที่จะเอามาการันตีและบอกต่อไม่ว่าจะเป็นผู้ขายนะครับเฮียเซ้งนะครับหรือว่าช่างฟอนนะครับที่ทำรถให้เราที่เป็นช่างแม้กระทั่งตัวเราที่เป็น user คนใช้รถทั้งสามคนนี้ได้ทดลองใช้น้ำมันเครื่อง Amsoil มาก่อนแล้วฮะเห็นว่าดีจริงนะครับก็เลยกล้านะครับที่จะเอามาใช้ต่อและบอกต่อทุกคนนะครับอ่ะไปฮะเดี๋ยวเรารอให้ช่างเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เสร็จนะครับแล้วเราก็เดินทางกันต่อฮะระยะทางยังอีกยาวไกลครับตอนนี้ยังเหลืออีกเกือบ หนึ่งพัน โลเลยทีเดียวเดี๋ยวมาลุ้นดูว่าบอลจะถึงนนทบุรีนะครับตีเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ก็นั่งตากแอร์ชมวิวด้านนอกชิวๆไปก่อนแล้วกันครับผมไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ เออ ขอให้ได้พักตูดทุกคน โอ้ยอันนี้เสร็จแล้วเหรอครับผม
เสร็จแล้วครับพี่บอล
อ๋อใช้เวลานานเหมือนกันนะ
ก็ประมาณชั่วโมงนึงครับในการ service
อ่าทุกคนปกตินะครับรถบิ๊กไบค์นะฮะเวลาเขา service เขา service ละเอียดมากนะเห็นน้องพ่นทำความสะอาดนะครับตั้งโซ่ฉีดน้ำยานู่นนี่นั่นรวมทั้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะฮะก็อันนี้เป็นมาตรฐานนะครับรถยิ่งใหญ่ความปลอดภัยยิ่งต้องสูงนะครับอย่างที่เราเน้นเน้นย้ำมาตลอดอ่าแล้วอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องที่เหลือจากที่พี่บอลเอามาครับ
อ๋อใช้แค่สอง
สองจุดเจ็ดครับ
อ๋อสองจุดเจ็ดฉะนั้นอันนี้ยังเหลือเติมได้
จะเติมได้
อ่าแล้วอันนี้คือเดี๋ยวผมต้องเข้า service อีกประมาณช่วงไหนฮะ
ก็รอบต่อไป หกพัน กิโลครับผม
หกพัน กิโลนี้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว
อ่าไม่ต้องเปลี่ยนครับก็คือเข้าไปเช็คเปลี่ยนอ่าพวกน้ำยาหม้อน้ำนะครับพวกลมโซ่
อ่าประมาณนั้นส่วนน้ำมันเครื่องนี่ก็อยู่ได้
หมื่นสองเลยครับ
หมื่นสองแต่ระหว่างนี้ก็สามารถเติมได้เรื่อยๆนี่แหละฮะทุกคนน้ำมันเครื่อง Amsoil นะสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลยฮะว่าจุกๆนะครับอ่าสามกระป๋องเนี่ยยังเหลือนะครับแล้วไปได้ไกลแบบจุกๆเลยนะครับถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลแต่จริงๆก็อาจจะเหลือเผื่อขาดเพราะว่าเราสามารถเติมได้
ใช่ครับ
อ่าแต่ที่สำคัญน้องเดี๋ยวพี่ต้องไปต่อแล้วตอนนี้นี่ทุกคนบ่ายสองสี่สิบสองนะแล้วระยะทางจากนี้อีกเก้าร้อยห้าสิบโล เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย
ใจเลยครับ
เดี๋ยวไว้รอติดตามดูว่าพี่จะถึงนนทบุรีเนี่ยไม่รู้ตีเท่าไหร่เลยพี่ว่าตีสองตีสามตีไม่ดีตีห้าแต่วันนี้ต้องถึงขอบคุณมาก
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวพี่เดินทางต่อ
ได้ครับ
ไปฮะทุกคนครับระยะทางอีกเก้าร้อยห้าสิบโลจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสู่นนทบุรี โอเคขอบคุณครับผม
ครับพี่บอลไปครับ
ครับขอบคุณครับไม่เป็นไรเครื่องยนต์สะอาดเหมือนใหม่นะครับเหมือนได้อาบน้ำเราลุยไปไกลๆยาวๆได้เลยเดี๋ยวนี้ก็เดินทางกันต่อโอ้โหเครื่องดีมาก เหมือนใหม่ครับไปเลยครับผม
ครับผมพี่
มีโอกาสเดี๋ยวมาใหม่ฮะ ไปลุย ไปลุยเดินทางกันต่อเก้าร้อยห้าสิบกิโล บอกสวยบรรยากาศเย็นสบายทุกคน หกโมงครึ่งเข้าเขตสุราษฎร์ธานีแล้วจ้า ฟ้าสวยอากาศเย็นๆครับผมขับขี่สบายหน่อย แต่ตอนนี้ฮะยังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยครับผมยังคงสบายอยู่นะ แต่เดี๋ยวพอเข้าสู่กิโลเมตรที่แปดร้อย เก้าร้อยแล้วน่าจะทรมานน่าดูเลย ไปกันต่อ
If it's only for now, I don't mind. 'Cause I know that your love is endless. It might be over.
สองทุ่มครึ่งนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเขตอำเภอละแมจังหวัดชุมพรเตรียมล่ำลาภาคใต้ด้วยสายฝนที่ชุ่มฉ่ำฮะดูแลไม่น่าจะรอดทุกคนน่าจะได้อาบน้ำฝนนะฮะข้างหน้านี่โอ้โหฟ้าร้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยทุกคน หวังว่าจะไม่โดนนะจะดีที่สุดนะฮะยังไม่อยากเปียกตอนค่ำคืนนะครับผม มันหนาว เปียกตั้งแต่ตอนหกทุ่มครึ่งมาแล้วตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับผมสองร้อยกิโล จะเข้าหลังสวนแล้วทุกคน ฝนหยุดแล้วตกมาต้อนรับพอให้ได้เปียกให้ได้หนาวสถานทุกคน เออ โอ้ย พอได้เปียกทุกคน <laughs> โอ้โห คือตกตั้งแต่ตรงช่วงท่าชนะนะฮะแล้วก็เข้าสู่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรนะแล้วคือตกหนักมากแล้วดูสภาพท้องฟ้านะคือรู้เลยว่าตกยาวแน่นอนนะฮะในโซนนั้นนะครับ ก็ถ้าหากรอก็คงจะต้องรอนานนะฮะแล้วเราก็ต้องทำเวลาตอนนี้ จี พี เอส บอกว่าเราน่าจะไปถึงสักประมาณตีสามตีสี่หรืออาจจะตีห้านะก็พอได้เปียกทุกคน แล้วตอนนี้คือค่ำๆมืดๆต้องขี่ฝ่าแบบลมหนาวนะ อ่ะตามนั้นครับผมเดี๋ยวอ่าไปกันต่อฮะ โอ้ย ง่วง ห้าทุ่มแล้วครับทุกคนตอนนี้ เสื้อผ้าแห้งหมดแล้วนะ ขี่ตากลมมาอย่างยาวนานทุกคน แต่ตอนนี้จากความหนาวโดนทดแทนด้วยความง่วงครับผม เราก็เข้ามาอยู่ในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้ว อ่ะเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันแล้วก็ หากาแฟกินสักหน่อยครับผม ไม่ไหวแล้ว เออยังเมื่อยครับผมเดี๋ยวเติมน้ำมันให้รถแล้วก็เติมความดีให้คนหน่อยฮะไม่ไหวแล้ว อ่า
ก็ตอนนี้ฮะอยู่อำเภอบางสะพานครับผมก็เหลืออีกสี่ร้อยกิโลนะฮะเราจะถึงที่หมายซึ่ง จี พี เอส เนี่ยฮะบอกว่าเราน่าจะถึงประมาณสักตีสี่ครึ่งฮะก็เลยต้องเติมพลังฮะความดีดให้กับร่างกายคนแทบจะไม่ไหวแล้วนะฮะเนี่ยครับคนยังต้องเติมพลังเลยฉะนั้นรถนะฮะก็จะต้องเติมน้ำมันเครื่องนะครับที่ดีมีคุณภาพนะก็อย่างที่เห็นบนใช้งานนะฮะไม่ว่าจะเว็บนะครับหรือว่าจะไอ้ดุดันนะครับและล่าสุดที่ไปมาวนรอบประเทศไทยแปดวันทุกคน เจ็ดพัน กิโลฮะเฉลี่ยแล้วเราขี่แทบทุกวันเลยฮะวันละแปดร้อยโลเก้าร้อยโลสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลภายในวันเดียวฮะหวดกันแบบตะบี้ตะบันเลยเครื่องยนต์มันก็มีอาการร้อนดังนั้นเราก็ต้องบำรุงรักษาไม่ได้แตกต่างจากคนฮะน้ำมันเครื่องเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะของเครื่องยนต์ที่จะหล่อเลี้ยงนะครับให้เครื่องยนต์นะได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับดังนั้นก็ต้องเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่ดีนะฮะอย่างน้ำมันเครื่อง Amsoil นี้เราใช้มาจนกล้าการันตีนะครับว่าดีจริงนะหลายๆคนก็บอกต่อกันมานะด้วยเกรดนะน้ำมันเครื่องจากอเมริกาเลยสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับและเวลาที่น้ำมันเครื่องดีเนี่ยเนี่ยครับขับขี่ยามค่ำคืนเนี่ยครับสบายใจได้นะครับไม่ต้องกังวลเครื่องดับนะครับแถมสตาร์ทติดง่ายนะครับแล้วก็ยังช่วยทนุถนอมเครื่องยนต์แม้เครื่องยนต์เนี่ยได้พังง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยไว้ใจวางใจได้ฮะกับน้ำมัน Amsoil ถ้าหากใครยังไม่มีตัวเลือกนะครับน้ำมันเครื่องในดวงใจก็ลองไปเลือกใช้ดูนะฮะน้ำมัน Amsoil รับรองใช้ปุ๊บนะครับความร้อนที่ขานะครับจากน้ำมันเครื่องเกรดทั่วไปพอใช้ Amsoil ปุ๊บนะครับเห็นผลนะฮะความร้อนนะครับจะลดลงทันทีนะฮะอย่างรถเวฟเนี่ยครับบางทีขี่เนี่ยครับแทบไม่ร้อนขาเลยฉะนั้นลองดูฮะสั่งซื้อในออนไลน์ก็ง่ายนะครับหรือว่าตามร้านค้าทั่วไปนะหลายๆร้านก็จะมีขายนะครับและที่สำคัญนะฮะถ้าใส่โค้ดนะครับของบอลนะฮะที่ขึ้นไว้ด้านบนนะครับก็จะได้รับส่วนลดพิเศษไปอีกนะฮะจากราคาเดิมนะครับผมลองไปเลือกซื้อเลือกหาเลือกสั่งกันดูได้นะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเติมกาแฟนะครับเพิ่มพลังความดีดแล้วไปลุยกันต่อฮะอีกสี่ร้อยโลครับผม อ่ะไปครับผมเติมพลังความดีดแล้วก็ ไปลุยกันต่อ อ่ะนี่ฮะความปลอดภัยความสว่าง ลุย
Over tomorrow, but this day will live on forever. You'll be on my mind. I'll be dreaming about.
โอ้ยเที่ยงคืนแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลยจ้า
Might be over tomorrow, but we got to stay forever. Ooh, ooh.
โอ้ยง่วง เออแต่ยังไหวอยู่ อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเขตจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะฮะที่อำเภอชะอำนะครับผมซึ่งรายงานระยะทางล่าสุดตอนนี้เรายังเหลืออีกสองร้อยกิโลเมตรนะครับถึงจะถึงบ้านที่นนทบุรีก็น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสามชั่วโมงแล้วครับผมก็ ดูตรงเราก็น่าจะถึงเช้านะน่าจะสักหกโมงนะทุกคนอ่าไม่ก็อาจจะเจ็ดโมงนะครับแต่ถ้าเราง่วงมากจริงๆไม่ไหวจริงๆก็จะจอดแวะพักนอน อ่าแต่ตอนนี้ยังไหวอยู่ ไปไปกันต่อ ทุกคนไม่ไหวแล้วนะฮะตอนนี้ตีห้านะครับอยู่โซนอำเภอเมืองเพชรบุรีนะฮะเหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบโลนะแต่ว่าจะหลับทุกคนไม่ไหวฮะจริงๆพยายามไปอีกสักประมาณชั่วโมงครึ่งก็น่าจะถึงนะแต่ว่ามันง่วงอันตรายนะครับเดี๋ยวผมขอนอนสัก ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวหกโมงเดี๋ยวตั้งปลุกแล้วก็ ไปกันต่อ ไปมามาเกือบสองชั่วโมงเลยทุกคนตอนแรกว่าจะ หกโมง ไปไปมามาก็ขอสักสองชั่วโมงแล้วกันไหนๆนอนละ โอ้ยไปฮะไปกันต่อ
สวัสดีพระอาทิตย์ยามเจ็ดโมงเช้า เราก็ขี่มาตั้งแต่เก้าโมงเที่ยงเย็นมืด แล้วนี่ก็จะเก้าโมงอีกแล้ว อ่ะ ไปครับผมเมื่อตะกี้ตอนขึ้นเนินก็ เกือบจะไม่รอดนะไม่ใช่รถนะคน ดันไปกำคลัส นะ รถมันก็เลยไม่ได้มีกำลัง โอ้ดีว่าเหยียบเบรกทันแล้วก็ไต่ขึ้นมาใหม่ไปฮะ จากอำเภอเขาย้อยเพชรบุรี เราจะมุ่งสู่บางบัวทองนนทบุรี วู้ เขาย้อย แปดโมงครึ่งนะฮะจากสมุทรสาครเตรียมเข้าสู่เขตกรุงเทพมหานคร ก็รถติดฮะตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังเข้ากรุงไปเพื่อจะปฏิบัติภารกิจแล้วฝนก็ตามเรามาจากภาคใต้ทุกคน โอ้โหตอนนี้ฝนตกปรอยๆแล้วหวังว่าจะตกไม่หนักนะเพราะว่าเหลืออีกสามสิบกิโลจะถึงบ้าน ให้กลับแบบแห้งๆได้ไหมเนี่ย น่าจะเปียกส่งท้ายทุกคนอ่านี่นี่เริ่มหนักแล้วไปฮะ
เย้ถึงบ้านแล้ว โอ้ยในที่สุดเราก็ถึงบ้านหลังน้อย เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหคิดถึงจัง หายไปประมาณเกือบสองอาทิตย์ทุกคนไปขี่รอบประเทศมานะแล้วโดยเฉพาะวันนี้โคตรคิดถึงเพราะว่า ง่วงนอนล้ามากทุกคนสงสัยก็ตามอายุนะครับเพราะว่าเมื่อประมาณสัก สองปีกว่าที่แล้วนะฮะเราเคยขี่เว็บรอบประเทศไทยอย่างที่บอกไปนะฮะจากนนทบุรีไปสุไหงโกลกนะครับตอนนั้นเราใช้ออกเดินทางตีสี่ถึงตีสองนะครับใช้ระยะเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมงรวมพักรวมถ่ายทำรวมทุกสิ่งอย่าง ยี่สิบสอง ชั่วโมงแต่ไอ้ดูดันทั้งๆที่เป็นบิ๊กไบค์นะทุกคนกลับกลายเป็นใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะเราออก เก้าโมงเช้าแล้วตอนนี้ฮะเวลา เก้าโมงเช้าเช่นกันนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละฮะระหว่างทางก็พักเยอะเกิดเรื่องราวนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ก็ถือว่าได้กลับมาแล้วเดี๋ยวเตรียมทำธุระฮะตรงนี้ที่เห็นอยู่ก็เดี๋ยวต่อไปจะกลายเป็นสวนหญ้านะครับไว้ปลูกหญ้าแล้วก็ทำลานกางเต็นท์ไว้รอชมในคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมส่วนรถคันนี้นะฮะโดนค่าน้ำมันไป หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับค่าน้ำมัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทถ้าเป็นเว็บเนี่ยน่าจะประมาณแค่พันเดียวแต่อย่างว่าฮะรถเขาแรงอัตราเร่งดีไปได้ไวนะครับแต่ว่าก็ช่วยไม่ได้ฮะเราพักเยอะไปหน่อยท้ายที่สุดขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามนะครับไว้รอชมกันใหม่นะในการเดินทางครั้งต่อไปการเดินทางสนุกสนุกรออยู่แน่นอนและทุกการเดินทางนะครับเราก็จะมีน้ำมันเครื่อง Amsoil นะครับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ โฟร์ ที Performance นะครับที่จะติดรถไม่ว่าจะเป็นเว็บนะครับหรือว่าจะเป็นไอดูดันนะครับไปในทุกการเดินทางเพราะมั่นใจนะครับในคุณภาพอ่ะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตส่วนผมขอไปนอนก่อนครับผมบ๊ายบาย